โชว์ 8,500 8,500 ครับราคา นี่ไง โอ้โห 250 บาท โซนดนตรีครับกีตาร์1,000 กว่าบาท
ร่วมสำรวจโลกโดย เป็นเอกเรื่องเที่ยวและกีฬา
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตที่โตเกียวพลาซ่าถนนมะลิวัลย์ขอนแก่นนะครับ หลังปีใหม่เราไม่ได้มาเลยนะครับ เราก็มาวันนี้ มาดูอัปเดตกันนะครับว่าจะมีของแปลกใหม่ที่มาเติมมากน้อยยังไง วันนี้อยากได้เครื่องครัวนะครับ ต้องติดไม้ติดมือไปบ้างแหละวันนี้โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูโซนเฟอร์นิเจอร์ กันเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆบอกว่า ให้มาถ่ายโซนเฟอร์นิเจอร์หน่อย โอ้มีวันนี้มีเรือนะเรืออยู่ที่ราคา750 บาท โอ้750 บาทเพื่อนๆมีเครื่องหวายครับที่นั่งหวาย ติด 4,500 ติดป้ายทุกชิ้นนะครับ เดินสะดวกอากาศเย็นสบาย ตอนนี้เรามาประมาณบ่าย 3ก็ไม่ร้อนเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่800ก็มีนะครับ 4,000 กว่าบาท ที่นั่งตัวนี้นะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ 1,000 บาท อันนี้550เอ้ย โอเคครับมีหวาย มีชั้นวาง ของนะครับ เก้าอี้ต่างๆไปดูเครื่องออกกำลังกายมีดัมเบล เยอะอยู่นะครับดัมเบล ตัวนี้ 1,500 จักรยาน อันนี้350โอ้250ครับเพื่อนๆ250เอ้าไม่แพง มีลู่วิ่งด้วยครับเพื่อนๆลู่วิ่งอยู่ที่550 บาท ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะต้องลองมาของเด็กเล่นสเก็ตบอร์ด เอ้ารถเข็นเด็กๆ550 บาท มี50 20ก็มี80แล้วแต่นะครับคุณภาพ คาร์ซีท ติดป้ายไว้ที่ราคา จำน้ำแท้ <laughs> ไม่มีป้าย อันนี้ไม่เห็นที่ป้ายเลยนะครับ car seat โอเคเดี๋ยวไปดูทางเฟอร์นิเจอร์กันทางโน้นนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนเลยเดินสบายๆบ่าย 3นี่ก็ยังสบายๆครับ สินค้าเฟอร์นิเจอร์นี้ก็ดูง่ายติดป้ายทุกชิ้นนะครับ อันนี้ 4,800 ครับเพื่อนๆ 4,800 หลายตัวก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็มาใหม่ ลาดิสนีย์แลนด์ ตัวดิสนีย์นะครับชั้นวางของ 3,000 บาทถ้วนนะครับเป็นชั้น 3,000 บาทถ้วน ชั้นวางโทรทัศน์ อันนี้ 2,000 นะครับสีขาว ตัวสีไม้ตัวนี้ 1,000 บาทครับ ตัวนี้ 1,000 บาท โอ้สวยงามนะครับ กระจก โอเคยังสวยอยู่เลยนะครับ ตู้อบ กล้อง 1,200 บาท เอาไว้อบกล้องครับ ถ้าเดาไม่ผิดมีความชื้นด้วย นะครับมีบอกความชื้น มี2ตัวนะครับอันนี้ 1,200 ทั้ง2ตัวเลย ใช้งานได้อยู่นะครับตัวเทอร์โมมิเตอร์ 43% ความชื้นนะครับแล้วก็ อุณหภูมิ 31 ฝั่งของโซฟานะครับ อันนี้สวยครับโต๊ะตัวนี้โต๊ะตัว X วาง โต๊ะกินข้าว 1,200 อันนี้จองแล้วนะครับ ซื้อเรียบร้อย โอ้ลายนี้สวยครับอันนี้หินอ่อน 4,000 โอ้โหหนักมาก ยกไม่ขึ้น 2,000 นะครับโต๊ะตัวนี้ ตัวเดียว 2,000 ตัวนี้ 2,000 บาทเหมือนกันนะครับเฟอร์นิเจอร์ก็ ประมาณนี้นะครับเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆเยอะมาก เนี่ยยังเยอะอยู่เลยนะครับมาใหม่ก็เยอะ โต๊ะญี่ปุ่น เยอะแยะเลยนะครับราคาเริ่มต้นมี500 บาทขึ้นไปบนเสื้อเก่า ตัว60 บาทขึ้นไปนะครับ อันนั้นมีถูกกว่านี้ก็มีครับชิ้นละ10 บาท ก็มาเลือกเอานะครับผ้าห่มผ้านวม โอ้อย่างหนักเลย อย่างหนานะครับไปดูโซนจักรยานกันครับ โอ้โหจักรยาน ไม่เยอะเท่าไหร่ มารอบนี้กล้อง ส่องดาวเยอะขึ้น โซนเครื่องมือ เครื่องมือนี้ต้องมาดูเอานะครับ บางตัวก็ชำรุดแล้ว ครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง 1,500 บาท ตรงนี้โซนแคมปิ้งเต็นท์ โอ้โหเต็นท์ครับเต็นท์ นี้เยอะมาก ต้องมาเลือกเอา กระติกน้ำแข็ง โทษนะครับ นี่ประแจโซนประแจ วันนั้นผมเลือกประแจเบอร์ 10ไป ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เหล็กหนามาก คะกันไปนะครับอันนี้มาดูขวดโหล ขวดโหลใส่พวก น้ำตาลน้ำปลานะครับ เยอะแยะเยอะแยะหาแก้วหาแก้ว ที่กระรอกมันไม่แทะนะครับแบบนี้กระรอกแทะหมด กระรอกบ้านผม เก่งมากฉลาด แทะน้ำตาลในทัพเปอร์แวร์ได้ อย่างนี้ไม่เหลือ โอ้อันนี้สวยครับ20 บาทเพื่อนๆ20 บาท สวยงาม แก้วพวกนี้อยู่ที่ราคา80 บาทนะครับ ใหม่นะครับผมว่าใหม่ ใหม่มาก อันนี้หม้ออะไรไปหม้อน้ำ Outdoor Life Advanced New Shoe Ski อ๋อเป็น ใส่น้ำนะครับ กระติกน้ำ350 บาท กระติกอย่างนี้สวยเลยครับ200 บาทเพื่อนๆ200 บาทนะ นี่ใบละ10 บาทครับเพื่อนๆสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่10 บาทมี20 บาท ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้มลายต่างๆ10 บาท ดูโซนหม้อชาบูกันครับนี่250 บาท 200อัพ นี่เหล็กหล่อ550โอ้โหหนักมาก อย่างหนัก กระทะหม้อแบบนี้250 บาทนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็250 บาท หม้อใหญ่ มาดูหม้อชาบูแบบแบ่ง ครึ่ง ข้างล่างเป็นเหล็กหล่อ โซนนี้เป็นหม้อแรงดัน โอ้วันนี้เหมาะสำหรับนึ่งครับ เอาไปตุ๋นกระดูกหมู ซี่โครงหมูมะระ ช่วงนี้หม้อแบ่งไม่มีครับเพื่อนๆ30 บาท ไปดูโซน จานและแก้วกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่โซนแก้วกันแล้วนะครับ แก้วมีใบ10 บาท ขึ้นไปนะครับ แบบนี้ ใบนี้ มีโลโก้30 บาท30 บาทครับ โอ้เก๋ไก๋ สวยงาม20 บาท ติดป้ายทุกชิ้นนะครับอ่านง่าย อากาศเย็นสบายเดินโล่ง ไม่อึดอัดครับ แก้วเป็กก็มีนะแก้วเป็ก10 บาท เล็กไป ไม่เมา ว้าว ใดๆโตเกียวพลาซ่าครับสาขามะลิวัลย์ขอนแก่นครับใหญ่ที่สุดในขอนแก่นแล้ว หยุดทุกวันจันทร์นะครับเปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา เป็นต้นไปจนถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ หยุดทุกวันจันทร์
Okay.
เยอะมากเยอะมาก แก้วกาแฟ30 บาท ชุดแก้วกาแฟพร้อม ถาดรองนะครับนี่ ชุดนี้ก็สวย70 บาท ชุดนี้70 บาทนะครับราคาทางนี้ ราคาค่อนข้างสูงครับ มี30 บาท20 บาทแก้วเหล็กข้างล่าง เป็นจาน ใบละ50 บาท มาถึงโซนน้องๆหนูๆครับของเล่นอลังการมากทั้งหมด4แถว5แถว6แถวครับทางนี้ด้วย เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูของเล่นกันครับชิ้นละ10 บาท20 บาทนะครับ โอ้โหเยอะมาก มีรถนะคันละ20 บาท เดี๋ยวไปหาจับฉลากของขวัญวันเด็กกัน
Okay.
โอ้โหโมเดลตุ๊กตา ของทาง สะสมอันนี้ของสะสมนะครับ มีร้านอาหารก็เอาไปตกแต่งร้าน250 บาท เหมือนหมวก ซามูไร หมวกโชกุน เครื่องใช้ในบ้าน ไม้150 บาท โอเคครับประมาณนี้ หุ่นญี่ปุ่น20 บาท มี50 บาท20 บาท อันนี้ส่วนใหญ่ก็ซื้อไปตกแต่งบ้านครับ ตกแต่งคอนโดก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีบ้านมีแต่คอนโด
Okay.
50 บาท งานดีเนาะผมว่า ถ้าทำมาสวยอะ นาฬิกาญี่ปุ่น มันเร็วกว่าบ้านเรา1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง แต่อยู่บ้านเราก็เท่ากันโอ้10 บาทไม่ก็10 บาท อันนี้120โอ้อันนี้สวยมากครับ120 บาท เตาแก๊สโคแมน โชว์ 8,500 8,500ครับราคา แรงมาก ตะเกียง แคมป์ มีโคแมนมี หลายยี่ห้อครับ แต่ราคา อย่างแรงอยู่ ของเล่นหนูๆ โซนดนตรีครับกีตาร์1,000 กว่าบาท 1,800 2,000 สีขาว ตัวสีเหลือง 1,200 2,200 1,500 แพงสุด 2,200 ครับ ที่อยู่ในตู้กระจกเป็น ไอเทมนะครับเป็นของมีเกรดหน่อย ชุดช้อนนี้350 บาทกาแฟ ตัวบด แก้วพวกนี้ก็120 บาท200 กว่า เป็นไอเทม
ที่มันมีเป็นสิบสิบล้าน
80 120น่าจะเป็นคอลเลกชันเป็น ทำเฉพาะกิจขึ้นมา โอ้ตัวนี้ เป็นกา น้ำชานะครับ 1,800 พรีเมียมนะครับกองพรีเมียมด้านบนในตู้กระจก ราคา600 850โอ้200จุดนี้ต้องเรียกพนักงานนะครับจุดนี้550 บาท เป็นปืนอะไร ปากกาลูกลื่น มีดกรรไกรเป็นชุดนะครับอันนี้ ชุดนี้850 บาท ทั้งชุดเลย โปรโมชั่นตาต้าคุงนะครับซื้อ 1,000 บาทขึ้นไปลด 10% ซื้อ3 บาท 3,000 บาทขึ้นไปลด 15% และ 10,000 ขึ้นไปลด 20% นะครับก็ฝากไว้ครับโตเกียวพลาซ่า สาขามะลิวัลย์นะครับค้นหา จาก Google Map ครับค้นหาโตเกียวพลาซ่าคลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจาก เป็นเอกเรื่องเที่ยวนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า เราจะพาเที่ยวไหนในขอนแก่นและโซนอีสานครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ